โอ้ครับปลานิลหลายอีหลี ปลานิลครับเบิ้งพี่น้อง
มันมาจาก มาจากท่อแล้ว ท่อรั่ว
บรรยากาศบ้านไร่บุญญวัฒน์นะครับ หลังจากบ่ได้มาโดน ปลานิลครับผมโอ้สอนพี่น้องสอนนี่เลย ปลานิล ปลานิล ปลานิลประมาณจากตัวครับ
ประมาณ พันตัวครับผม
พันตัวว่าแย่กันโพดบ่
แมน เอามาจากสระพุ่นนะ
โอ้เอามาปล่อยหนีเนาะครับเนาะ
แมนมันอันแคบๆนี่มันไอ ไงไว้ไงไว้
โอ้สอนนะครับปลาปลานิล ผมว่ามันแยงครับได้ครับเนี่ย แยงก็โคตรเนี่ย <laughs> พี่อาผมมีหมองไว้
ในอันกระชังมันแหย่ก็นี่
พี่น้องเบิ้งครับ บ่อนี่บ่อปลานิล สุดยอดครับมีปลาอย่างอื่นไหมครับเนี่ย
นี่ครับปลาสวาย
สวาย
สวายนี่เหมือนกัน
สวายแล้วก็ปลาอย่างอีก
สวายแล้วก็ ปลาหมอปลาเข็งอยู่ในนี่
กุ้งแม่น้ำ
กูเรากุ้งกุ้งแม่น้ำกุ้งแม่น้ำก็ มันสิออกหากินตอนประมาณช่วงหกโมงแลงทุ่มหนึ่ง
เขาเสียยังไงครับเดี๋ยวทุ่มหนึ่งเขามาเบิ่งใหม่เนาะ
อ่าเขาออกตรงไปมันสอง
เออเดี๋ยวทุ่มหนึ่งผมสิพามาเบิ่งครับพี่น้องเขากลับมาเบิ่งอยู่บ่อนี่แหละครับอันนี้ขนาดผมบ่ทันได้ให้อาหารมันนะครับนี่เบิ่ง พี่น้องเลียวเห็นบ่ครับ ผมว่าผมเลียวเห็นอยู่เด้พี่น้องก็สิเลียวเห็นคือผมล่ะครับ
แบบนี้
ปลานิลครับโอ้สอนครับ ตะกี้ผมมาโดดเล่นน้ำอยู่นี่แหละครับแต่ตอนนี้ผมบ่กล้าโดดแล้ว ย่านปลานิลแหบ อันนี้กระชังยังครับเนี่ย
ปลาหมอครับหมอชุมพร
หมอชุมพรได้ขายล็อตหนึ่งแล้วบ่
แมน
โอ้มักหนาบางทีเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดเหตุกระชังหลายกว่านี้ก็สิ work แน่นอนถ้าเกิดขายยังไงก็ขายหมดบ่
อืมอืม
บ่หลายปานใดครับปลาหมอชุมพรนี่
จำบ่ได้ครับประมาณสัก ปล่อยประมาณสักสามสี่ถุงนี่แหละประมาณ
ชุมพรหนึ่งเนาะ
สองสามร้อยตัว
ปลาหมอพันธุ์ชุมพรหนึ่งนะครับพี่น้อง
ตัวนี้ละ
ขายไปแล้วล็อตหนึ่งสามสี่เดือนก็ได้ขายครับผม
ประมาณเจ็ดสิบมื้อ
ตัวโต
อืมเจ็ดประมาณ
เดี๋ยวเลี้ยงนี่ พามาเบิงกุ้งนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาเบิงกุ้งพร้อมกับ เจ้าของไร่ครับผม ไร่นี่มีครบทุกอย่างครับผม โคกหนองนาฉบับ บ้านไร่บุญญวัฒน์ครับ แบบนี้นะครับโคกหนองนาฉบับบ้านไร่บุญญวัฒน์บ่ต้องคือผู้ใด เฮ็ดตามใจเฮาอยากขุดหม่องใดก็ขุดบ่ต้องไปงอกแงกงอกแงก คือจังคนอื่นครับผม
เหลี่ยมมัน
เหลี่ยมๆกะสามารถ
ง่าย
เฮ็ดให้ขอบบ่อพังทลายได้ แบบใดจังใด
ปลานี่เวลามันมากินนี่มันจะมี
นี่นะครับเจ้าของไร่ที่แท้จริง
ปลานี่มันจะมีปลาหลายชนิดนะมีปลากระโห้ใหญ่
เพราะ กระโห
มีปลาสวาย มีปลานิล
นี่นะครับ
ตอนกลางคืนก็จะมีกุ้งนะ
นี่แหละครับที่เด็ดกุ้งที่พามาเบิง
กลางคืนก็จะมีกุ้งตัวนี้ปลาหมอเนี่ยปลาหมอชุมพร
ปลาหมอชุมพร
อายุ อายุ ลงวันที่ยี่สิบนะครับนี่ ยี่สิบ
ยี่สิบเดือน
เดือนตุลาคม
ตุลา เมื่อนี้ก็ วันที่สิบสี่นะครับผม บ่ทันได้ฮอดเดือน ง่ายขนาดนี้แล้วครับผม
มันได้กินแมงตัว
แมงยามเมื่อคืน
มันกินแมงนี่กุ้งโดยเฉพาะกุ้งจะมากินจะมากิน
โอ้บัดใดมีชุดนอนหน้าเนาะบัดใดลืม
จะมากินแมงพอเปิดไฟแมงด่าให้มัน แมงมาลง
โอ้สอนบ่ครับพี่น้อง สอนคือผมบ่
น้องแม่ปลาหนึ่ง
ปลานิล แปลงเพศบ่ครับนี่
อันนี้ก็เขาก็ว่าแปลงเพศมากแหละแต่ว่าถ้าอายุมันเลยมันก็กลับคืนคือเก่า
กลับคืนที่เก่า
แม่น
เนื้อปลาดุก
ปลาดุกไงปลาดุกมันรอดจากกระชังมา
เนื้อปลาดุก
มันก็จากกระชังมาแต่สิเอาออก
โอ้ยสุดยอดครับพี่น้อง
ตัวใหญ่ที่กิน
พี่น้องลองมาเยี่ยมมาชมนะครับผมบ้านไร่บุญญบัตรนี่
เบิ่งเบิ่งสาพีมั้ยสาพีมั้ย
เดี๋ยวไปอีกสายหนึ่งครับผม เดี๋ยว สิพาไปเบิ่งอีกสายหนึ่งครับว่าไงปันได
อันนี้อันนี้ channel ยังครับ
ฮะ
channel ยังก่อน
อันนี้คือสวนเกษตรไทยบ้านครับ
โอ้ยใช้บ้านปะ
ระวังตาด้วยนะ
ครับผม ครับผม
ตอนนั้นมันจะสวกตานะครับ
เหยียบตาด้วยนะ
อินทผลัมเรา
การอาหารของเรามันจะมีสองส่วนได้กินด้วยกันคือเป็ด
ฝั่งนี้ก็มีเป็ดนะครับผม
มีเป็ดกับปลากินน้ำกัน อืม
อันนี้เป็ด เป็ดมาทานแล้ว
อันนี้ หัวอาหารหน่อยก็น้อย
โอ้โอ้
เม็ดหน่อย
ตัวซาตัวซานะครับ เป็ด <coughs> มีอดทานนะครับฮาน โอ้สวรรค์สอนครับพี่น้อง โอ้สะออนสะออน
มันตะกบอ่ะ
กบกับมีนะครับ กบหลุดมาจากกระชังนี่ <laughs> เดี๋ยวต่อไปไปเบิ้งกบครับผม กบชุดนี้เป็นกบชุดเลี้ยงลืมนะครับ พี่น้อง โอ้ย มีเหมือนสุยางครับ มาบ้านไรบุญญวัฒน์ มีสุยางสุแนว
มันคือได้ขึ้นตัวใหญ่ให้กินเห็น
เป็นดะผัดเผ็ดแซ่บนะครับเนาะ ผัดเผ็ดแล้วก็
ไว้ตรงมึงได้หลายได้ไหมเนาะ
หลายหลายหลายชั่วโมงนี่นี่ โอ้ยสอนครับสอน ผัดเผ็ดทอดกระเทียม
เบิ่งยกขึ้นยกขึ้นยกยกดูเรื่อง
โอ
มัน้กินน้ำกันมันกินน้ำกัน
ครับคุณ
กินด้วยกัน ระหว่างเป็ดระหว่างเป็ดกับ ปลา ไอ้บ่อนี่นี่
ครับผมกบมีสองบ่อนะครับผม สนใจกันมาเด้อครับผมผู้ใดอยู่เขตแว้งไงมาซื้อได้ฮอนมองครับ โลละเท่าไหร่ครับ
โลโลแปดสิบ
โลละแปดสิบนะครับกบเนี่ย
สี่ตัว
กบอยู่บ้านไร่บุญญวัฒน์
สี่ตัว
สี่ตัวโลครับผมสี่ตัวโล โลละแปดสิบบาทนะครับ สี่ตัวกิโล เอาเบิ้งครับผม
แต่รุ่นนี้มันท่านใหญ่ปานใด
รุ่นนี้
ประมาณห้าหกตัว
แซ่บๆครับผม แซ่บๆ มื้อนี้ก็สิกิน นี่แหละครับ กบนี่แหละ โอ้ปลาตะเพียนตัวนี้อยู่นี่
หลาย
ปลากินกับท่านเป็ดครับผมเป็ดแหบเร็วกว่า ครับตอนนี้ก็สิพามาเบิงยามกลางคืนนะครับเนาะ ว่าสิพามาเบิงกุ้งจักสิพอบ่พอเนาะครับแต่ว่าตอนนี้นี่ ปลามากินแมง
ปลาซุ่มอะไรบ่
ซุ่มมาได้
ซุ่ม ซุ่มไป ตัวใกล้กัน
ครับปลา
ไก่มันนะที่เห็นกุ้ง
ไฟอยู่นี่คือ ระบบโซลาร์เซลล์ทั้งหมดนะครับ
จะเห็นกุ้งแอบกับลักเสาลักเสาเห็นบ่พูดอะทับลายอยู่กุ้งเด้เต็มอยู่ไหนเห็นบ่
เสียงกุ้งบ่เนาะใส่
อู้นเต็มเสาอยู่
โอ้ครับกุ้งพี่น้องโอ้ยกุ้งมีเด้อตัวนี้
มากินแมงมากินแมงที่เสานี้กันนี่เสานี่ก็มีนี่เห็นบ่นี่
มากินแมงแล้วครับ ใส่
นี่
โอ้พี่น้องกุ้ง
นี่เห็นบ่
กุ้งแม่น้ำครับ
พูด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 เสาพุ่นมึงเสาพุ่น
โอ้สะอ่อนครับ
มึงเสาพุ่น
โอ้กุ้งพี่น้องกุ้ง
เขาไปไม่ทันเลย
กุ้งครับกุ้ง ไอ้สุดยอด สอนครับสอน โอ้เดี๋ยวพ้นครับกุ้ง โอ้ยกุ้งสุดยอดกุ้ง สอนเอาไหมเบิ้งแห้ง
มันกินลงแล้วมันด้านพ้นแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวน้ำฟัง
แสดงว่าได้ผลตัวนี้กุ้งไหม
น้ำฟัง
โอ
เนี่ยเนี่ย้
ยกุ้ง
เห็นไหม
เดี๋ยวเว้นนะครับเดี๋ยวเว้นดำหน้าไปเบิ้งแล้วตอนนี้ โอ้ครับ มือนี้มาคุ้มค่าดีครับกุ้งหลายมือนี้
เนี่ยเห็นปะเห็นปะ เห็นไหม เออ
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงได้เป็นแมงงอแงงกันบ่เนี่ย
โอ้ยทัวกันกับแม่ของเอง
แมงงอแงงเลย โอ้
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมพี่ มันเนี่ยไฟมันก็ลง
จังได้ค่อยที่ได้กินกุ้งวะที่นี่สูบน้ำออก
บางตัวบางตัวนี่
เอ
เฮ้ย้
ย
โอ้ยบางไฟเขาแย่งเลยเนาะ
โอ้โหอยู่ โอ้เดี๋ยวไม่รู้
ไฟนี่เพิ่นเลยนะก็เบิ่งหัวไฟมันตัวมัน
โอ้ไปครับกุ้งกุ้ง
อืม
สอนครับพี่น้องสอน โอ้รอบนี้มาบ้านไร่บุญญวัฒน์นี่ถือว่าคุ้มค่านะครับ
เห็นไหมพูด
ในเบิ้งกุ้งเดี๋ยวเบิ้งหยังกุ้งแม่น้ำเต็มบ่อเลยครับผม
สองพันตัวประมาณ
สองพันตัวแต่ว่า มันคือสิอุดมสมบูรณ์เนาะนี่กุ้ง
เนี่ย
มารอบหน้าสิได้เผาเลยครับบัดนี้
เออ
เผากุ้ง แต่ว่ากุ้งหลายเด้อเนาะพอเนาะ กุ้งหลายเติบเลยเฟียเฟียน้ำเฟียน้ำตะลิงนะครับเนาะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน เออแม่นเบิด
ยามกลางคืนมาหากิน
น้ำฟัง
มาหากินแมงแรงโปรตีนเลยครับนี่
ไปหาเขาเขา โอ้ยเต็มเลย
ปุ่นครับปุ่นยุ่ยไก่ปุ่นครับ โอ้ยโกโปรกับซุ้มอะไรนะครับเนาะ
มันจะใช้บริปา
ถ้าโกโปรซุ้มใดนี่สุดยอดเลย
เดี๋ยว
ปุ่นครับกุ้งมะกอน้ำอันนี้เนาะ มันมากินแมงตัวนี้ไหม
ไม่กินแม่
โอ้สุดยอด
แม่ก็ปลา
สุดยอดเลย
ไม่ใช่เบิดหรอตื่นคน
ตื่นคนตื่นคนมีแต่กุ้งมากินเห็นบ่เต็มเสาเลยครับกุ้ง กอเสากินปัน อ่าบักหอยเด้อนี่กอเสา
นี่มันโปรตีนปลา
อ่าโอเคครับพี่น้อง
มันลดโปรตีน
คลิปนี้ก็ คุ้มค่ามากเลยครับผมเป็นการลด ลดเอ่อ
หัวอาหารเห็นไหม
หัวอาหารนะครับเนาะลด
เห็นไหมน่ะว่าเห็นบ่กุ้งในเฟียเต็ม
ลดการใส่เงิน นี่มันขึ้นกับ ใส่พลังงานแสงอาทิตย์ของเราครับผมที่สะสมไว้แมงไฟแมงดา
กินกินได้อยู่เลย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ครับกุ้ง เสียดายครับโกโปรซุ่มมาได้
เห็นไหม
<laughs> หลายครับครับจุนี่สอนสอนครับ ไม่ได้สอนปานนี้เทีย สอนแห้ง กุ้งก้ามกรามหรือกุ้งแม่น้ำนี่แหละครับผม
กำกำ
มันตัวเดียวกันตัว
มันกลางคืนมันกินมั้ยกลางคืนแม่งปลาเค็งก็กินกินแม่งตกลง
ครับ
อืม
โอ้พี่น้องคุ้มค่าครับงวดนี้มา
มันมีเสานี่
หน้าหนาวกับหนาวครับผม
มีเสานี่
มีบ่
นี่มีเสาเลย
โอ้คุยน้ำสอนครับเฟียเสาเฟียตะลิงอยู่ครับผม
จึ๊บ
ยังจีซ้อนบอลนะ
จึ๊บอืม
จีซ้อนกับไรครับผม
ปลากระโหว่าเห็นบ่
อืม
เหมือนฟูขึ้นมาบ่เห็นบ่ตาแดงหยาบเต็ม
พ่อต้องมีเฮีย เด็กลำ อีหลี
ไม่ได้จับอีกจับไม่ยากดอกใส่รอบ
เอาครับพี่น้องคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมคุ้มค่ามากครับกับบ้านไร่บุญญวัฒน์ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ